แม่นบอกแม่น
งานใหญ่เลยพี่น้องใหญ่
งานใหญ่ นะครับ
คันว่าใหญ่อีหลีประกาศปิดซอยเอาขึ้น
เออปิดปิดถนนปิดถนนเส้นหลักได้เลยอะครับ
ปิดถนนเลยอ่ะ เป็นเกียรติ มากเลยมารับใจเกินร้อยซาบซึ้งใจประทับใจ
เข้าไปไหวพญาศรีสัตนคราชแต่ว่าคันไป
อาย คนหก
นี่
อืม
บ่ได้มาง่ายนี่ว่าติ
ว่าอะไรว่าไงเดี๋ยวจะไปปฏิเสธนั่นไหนเขาจะมาขอถ่ายรูปถ่ายอย่างเนาะ
โอ้
ตั้งแต่ลงรถไปจะไปว่าในฮอดพุ่นแล้ว
ปีกายนี่ไอ้กับมาไหวได้มาผู้เดียว
ก็มามาสุปีมาใหม่แล้วสุปี
ปีกายนี่เขาล่ำอยู่ใส่อยู่ไกลๆนี่เป็นมออยู่ในเมือง
แม่
เออไอ้ก็เลยได้มาไอ้ไอ้มายังตลาดถนนคนเดิน
หาพันไปหาโลหาโลหนาวหนาวนั่นจือเลยอยู่หนาวครับ
เออหนาวหนาวครั้งอีหลีมือนั่น
ดังไฟฝิงพ้นกับพวกนี้เต็มเต็มสนามโอ้ยสว่างมาก มันนี่มันจะอยู่อยู่ว่าไหว
โอ้ขอบคุณดาวนะครับได้ได้ดาวเสือเมซอนแล้วขอบคุณแม่สีนวลโอ้ยแม่ข่อย คือ
ขอบคุณแม่ศรีนวลผู้ตามติดชีวิตหมอน
ตามติดชีวิตใจเกินร้อยจริงๆคุณแม่สีนวลเดอะแก๊งพี่ลิน นะพี่แหม่ม ขอบคุณดาวนะครับขอบคุณดาวโอ้ย พี่พี่ ดี ไอ เอ็น โอ นะครับ
ภาษาอังกฤษค่ะ
พี่อันปักพี่อันปักนี่แน่นอนอยู่แล้ว
ตลอดกาลนานเธอ
พี่สาวข่อย ตั้งแต่ไอ้สดแรกๆคนนี้อันแจ็คกี้
เออ
ตั้งแต่มีเข้ามาไล่สดของใจกันลอยเลยเตรียม
แล้วเราก็ไปทุกคนพร้อมเราไปส่งดาวไปทุกคน
อืมแกก็รักทุกคน สนับสนุนทุกคน เอฟ ซี ใจเกินร้อยเข้ามาแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ซอยกดแชร์กดไลค์มือนี้นะครับเตรียมพร้อมแล้วนะครับ
ดีเนาะมันบ่แดดบรรยากาศมันบ่แดด
ช่องมันเม็ดกับความแล้ว
น้องน้องน้องแดนเซอร์ กำลังเตรียมตัวมาพร้อมกับสีสาวนะครับ สีสาวใจเกินร้อยนะฮะอยู่หลัง
ที่สาว ไปที่สาวอะไรไงก็โมนั่น
เออ ดูหอดบ่มีแจ็คกี้ดิ
เออโอ๊ย มีแต่ที่สาว
มีแต่สีสาว
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า